บ่ดังจังใด
บักนี่แท้ๆ ได้นี่
ข่อยสิว่าคอกควายเจ้าน่ะผู้ใดดัง เหลือแต่เสาน่ะ ไปเบิ่งโลดคอกควายเจ้านั่น
อ้าว บ่แม่นกูบ่บาดนี่ ฮะ
ฮู้แล้ว ถามว่าผู้ใดดัง ผู้ใดดัง ก็เถียงกันอยู่
โอ้ มื้อนี้กูสิป่นปลาเด้อบักลูกเขย มึงถ้ากินนำกูเด้อ
โอ้ย ป่นปลา ป่นปลาเข้มๆ ไผสิอยาก
เอาอีกละ บ่ทันได้ป่นน่ะ มาบ่อยากนำกูอีกแล้ว กูจะมาเหมือนแท้นอ กูสิโยนถิ่มกับปลาซะบ่โคกนี่เนาะ
มื้อใดก็แต่แจ่ว
กะป่นปลาตัวมื้อนี้สิแจ่วจังใด
ป้านั่นว่าสิซื้อเนื้อมาให้กิน มาให้กิน บ่ได้กินจักเทื่อ
หือ
โอ้
เบื่อเนาะ ลูกเขยจังสิ สร้างให้เป็น
ข้าวเฮ็ด สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควาย
โอ้ย
โอ้
บ่ทันได้กินเถียงกันตาตีตาสวด
เดี๋ยว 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 สองคนนี่ผู้ใดคนดัง
หึ
สองคนนี่ผู้ใดคนดัง บ่าวเหย้าหรืออันเจ้าแม่
เอา บ่แม่นบ่าวเหย้าบ่ฮะ ลูกเขยกูสินาง มันดัง
ดัง เป็นบ้าบ่ คนก็อยู่นี่ เป็นบ้าบ่ สิไปดังอยู่ไสก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ไผสิไปเป็นคนดัง เป็นบ้า
เอ้า
ระหว่างสองคนนี่ผู้ใดเป็นคนดัง ฮะ
กูก็บ่ได้ดังใดล่ะ หึ กูบ่ได้มีเรื่องมีราวอีหยังพอสิดัง
ข้อยก็บ่ได้ดังคือกัน ไผสิไปฮู้ว่าไผดังบ่ดังเนาะ บ่แม่นดาราเนาะ ว้าว เป็นบ้าบ่ เจ้านั่นล่ะดัง
เอ้า เบิ่ง ลูกเขย
อย่าเถียงกัน ให้ถามผู้ใดอะเป็นคนดัง
ห่วย ยังถามนี่ที่มึงบ่ดังเหรอ
ก็ยังว่าบ่ดัง ห่วย เอ้า เท่านี้
เอ้า
สิดังหยังก็นั่งอยู่ซื่อๆ นี่
นี่
เป็นบ้าบ่
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน คิดดีๆ ผู้ใดเป็นคนดัง
ห่วย
โอ้
มาเถียงกันดังบ่ดังนั่นผู้ใด สรุปผู้ใดเป็นคนดัง
ห่วย บ่ได้ดังใดล่ะ
เป็นหยังคือสิบ่ได้ดัง
กันวักนี่ก็ว่าบ่ได้ดัง
ก็ไผสิดัง ก็นั่งอยู่ซื่อๆ ไผสิไปฮู้เรื่อง
อันนี้ก็ป่นปลางอกงอกงอกอยู่สิดังจังใดบัดนี้
คิดดีๆ คิดดีๆ ผู้ใดเป็นคนดัง อย่ามาหาเถียงกันอยู่นี่ ฟ้าว
ๆ คิดไปไส คือจังบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยัง บ่ได้ไปดังหยังอยู่ไส กำลังสิ
บ่ได้ดังดอก บ่ฮู้ บ่มีไผฮู้จักดอก
เฮ้ย บ่ดังจังใด
บักนี่แท้ๆ ได้นี่
ข่อยสิว่าคอกควายเจ้าน่ะผู้ใดดัง เหลือแต่เสาน่ะ ไปเบิ่งโลดคอกควายเจ้านั่น
อ้าว บ่แม่นกูบ่บาดนี่ ฮะ
ฮู้แล้ว ถามว่าผู้ใดดัง ผู้ใดดัง ก็เถียงกันอยู่หั่นน่ะ
มาถามว่าจะเป็นคนดังอีหยัง
ว้าย ไปเบิ่งเอาเด้อ เหลือแต่เสา
กูไปก่อน ดังไฟไว้หั่นนั่นมื้อนี้นั่นน่ะ เสาโลนหมดละ ไปแม่บักลูกเขย ไปมาด
ไหม้เบิดแล้วล่ะควายข่อย
เออ มาเข้ามาถามหาว่าไผเป็นคนดัง คนดังอยู่จังสี่แหม่ ไผได้สิฮู้เฮาบ่ได้ดัง โอ้ย ขอควายกูไหม้หมด